แต่งอย่างนี้แต่งได้บุญได้กุศล แต่งได้ผลได้ประโยชน์แก่ตัวของเราเอง เอาเครื่องประดับคือศีล ศีลนี่เครื่องประดับท่านว่าศีละคันโทอนุตตโร เครื่องประดับเครื่องหอมที่ตกแต่งอย่างอื่นนั้น มันหอมได้ไป ตามลมเท่านั้น แล้วก็ถูกลมพัดสักครู่หนึ่งมันก็ระเหยไปหายไป ส่วนกลิ่นของศีลท่านว่าไปได้ทุกทิศทุกทาง เบื้องบนเบื้องล่างเบื้องซ้ายเบื้องขวา ทุกทิศกลิ่นของศีล งามทั้งภายนอกงามทั้งภายใน งามทั้งวาจางามทั้งใจ ยิ่งเรามีสมาธิ จิตใจมั่นคงแน่วแน่แล้ว ความงามของเราก็มั่นคงเพราะสมาธิ เป็นเครื่องรักษาความดีของเรารักษาบุญของเราให้มั่นคง ให้ เป็นที่พึ่งของเราได้อยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ ใกล้จะปรินิพพานพระองค์ทรงเตือนสาวกทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลาย จงมี เกาะมีที่พึ่ง อย่าเป็นคนอยู่ปราศจากเกาะปราศจากที่พึ่ง เพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ร่างกายเกี่ยวเนื่องด้วยชีวิตก็ไม่แน่นอน เราพึ่งได้ไม่นาน เดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงแตกสลายไป ส่วนพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต่างโดยชื่อแต่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อเราได้ยึด ได้ปฏิบัติแล้วเราก็จะพึ่งได้ พึงระลึกถึง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเกาะเป็นที่พึ่งเถิด เราอยู่ที่ไหนก็จะปลอดภัยพ้นภัยอันตราย เพราะฉะนั้นเราพยายามสร้างที่พึ่ง ให้บังเกิดขึ้นมีในตัวของเราคือบุญ เมื่อเราทำแล้วแปลว่ามันมีขึ้นแล้ว เราได้สร้างขึ้นแล้ว บังเกิดขึ้นแล้ว เราระลึกได้ตลอดไป บุญระลึกถึงคราใดก็เกิดความสุขใจ เกิดความเย็นใจทุกครั้ง ไม่เหมือนบาป บาปนี่ เมื่อระลึกแล้วใจไม่ดีเศร้าหมองในจิตในใจทุกข์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผลของบุญผลของบาปเรารู้ได้จากจิตใจของเราอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติรู้บาปรู้บุญก็รู้ได้เพราะระลึกตรวจดูแล้วมีจิตใจของเราเป็นพยาน อดีตที่ผ่านมาที่เรื่องไม่ดีต่างๆแม้แต่ผ่านมายาวนาน เขาได้ทำไม่ดีกับเราแล้วอย่างนั้นอย่างนี้พอระลึกขึ้นมาแล้วก็ทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจทุกครั้งไปนี่ มันไม่ใช่ ทำไปแล้วหมดไปแล้วเหมือนกับคนเข้าใจ เพราะเหตุใดบางคนจึงไม่เข้าใจว่ากรรมเมื่อทำแล้วติดตามมา เพราะเขาไม่ได้ระลึกตามกรรมเหล่านั้น เขาหลงไปอย่างอื่นปล่อยจิตไม่ได้ตามเรื่อง ตามราวเวลาทุกข์เกิดขึ้นนึกว่ามาจากอันอื่น มาจากดวงจากดาวจากเดือนจากวันจากปี ที่ไม่ดีเลยไปโทษวันเดือนปี ไม่ได้ระลึกรู้กรรมการกระทำ <coughs> ของบุคคล <coughs> ที่กระทำไม่ดีทั้งเราทั้งเขา <coughs> ที่มีไม่ดีต่อกัน อันนั้นเป็นอุปธิ อุปทานยึดติดอยู่ในจิตในใจไม่หลงไม่ลืม เพราะฉะนั้นกรรมไม่ดี ไม่เป็นคุณประโยชน์ทางจิตใจพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละให้หลงให้ลืม ด้วยวิธีมาทำความดี ถ้าเรามาทำความดีมีความดีบรรจุไว้ในใจให้มากเก็บไว้ในใจให้มาก ความไม่ดีก็คงทนอยู่ไม่ได้ ถูกความดีเบียดเบียน ถูกความดีตัดรอนถูกความดีลบล้างไป มีแต่ความดีความผ่องใสความเย็นใจมาแทน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ทำความดี เพราะพระองค์ได้ทำความดีมาแล้ว กลายเป็นบารมีหนุนพระองค์ ให้มีจิตใจ มีกำลังทางจิตใจที่เรียกว่ามีบุญมีกุศลได้กระทำแล้ว จนสามารถชำระความไม่ดีที่เรียกว่ากิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองทางจิตใจให้สิ้นเชิง ให้หมดไปเหลือแต่ความสดใสสะอาด ความผ่องใส บริสุทธิ์ เมื่อพระองค์ได้รับ ผลอันเต็มที่แล้วพระองค์ก็หวนระลึกถึง สัตว์ทั้งหลาย ที่ร่วม โลกโดยกันมีชีวิตอันเดียวกันมีธาตุขันธ์อันเดียวกัน ที่ยังตกทุกข์ได้ยาก เพราะไม่รู้หนทางปฏิบัติ พระองค์จึงได้อุตสาหะ แนะนำพร่ำสอนฝึกฝนอบรม <coughs> และวางหลักธรรมวินัยไว้ ให้ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติเมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ผู้เกิดมาสุดท้ายภายหลังก็จะได้ ทางปฏิบัติคือธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น เรา พยายามศึกษาธรรมการประพฤติปฏิบัติเพื่อรู้จักหนทางด้วยการได้ยินได้ฟังด้วยการเข้าวัดฝึกหัดอบรม อยู่ระยะหนึ่งแล้ว เราก็ จะได้นำไปใช้ อยู่ที่ไหน เราก็ระลึกขึ้นมาใช้เพราะเราได้สดับตรับฟังมาแล้ว ว่าศีลรักษากายอย่างนั้น รักษาวาจาอย่างนั้น สมาธิมีสติอย่างนั้นระลึกอย่างนั้นรักษาจิตอย่างนั้น จิตได้ความสงบได้ความสุข ได้ความรู้ความฉลาด ได้ ความร่มเย็นขึ้นมาจากการอย่างนั้นเราจำได้แล้วเราก็ไประลึกขึ้น ปฏิบัติรักษาตัวของเราไม่ว่าอยู่ที่ไหน ท่านว่าอยู่ป่าก็ตามอยู่บ้านร้างว่างเปล่าก็ตามอยู่ในโคนไม้ก็ตามอยู่ในป่าชัดหรือใน ถ้ำหรือในเงื่อมผาก็ตาม ให้ปฏิบัติ ระลึกถึงธรรม คำสอนที่เราได้ฟังมาแล้ว เราได้ รับไว้แล้วส่วนใดส่วนหนึ่ง เพื่อให้เกิด เป็นที่พึ่งทางจิตใจยึดธรรมเหล่านั้นแล้วทำความสงบใจทำความสบายใจ ผ่องใสในจิตในใจ ถ้าทำที่อดีตเราก็ระลึกถึงความดีที่ผ่านมา ที่เราได้สั่งสมไว้ระลึกขึ้นมาแล้วก็อดีตกลายเป็นผลปัจจุบันเหตุอดีตผลปัจจุบันที่เราระลึกถึงความดี ได้ความสุขในปัจจุบัน ถ้าเราจะระลึกในอนาคต เราก็ระลึกความดีในปัจจุบัน ทำไว้ในปัจจุบันเพราะอนาคตข้างหน้าไม่แน่นอน ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ลงฆ่าสัตว์ นับแต่ก้าวแรกก้าวที่สองก็ใกล้ไป ทุกทีทุกทีทุกเข้าไป เหมือนกับโรงฆ่าสัตว์ขยับเข้ามาหาเราเรื่อย ให้สั้นลงทุกทีชีวิตเราก็เหมือนกัน ตั้งแต่เกิดมาขยับไปหาความแก่ชราทุกวันทุกวัน ตลอดถึงขยับไปหาความแตกดับนี่ พระองค์ระลึกอันนี้อยู่เสมอพระองค์จึงไม่ประมาท ได้สร้างคุณงามความดีเตรียมพร้อมไว้ต้อนรับเมื่อถึงเวลานั้นมาเราก็ไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหว เพราะที่พึ่งของเรามี เราสลัดสิ่งที่ตายตายออกเราเหลือแต่สิ่งที่ไม่ตาย เราสลัดที่ สิ่งที่คร่ำคร่าทรุดโทรมออกเพราะเราพิจารณาแล้ว ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง รูปังทุกขัง รูปเป็นทุกข์รูปังอนัตตา รูปนี้ไม่ใช่ตัวตนสลัดออกได้ปล่อยวางได้ เรายึดธรรมเป็นที่พึ่ง เรายึดจิตใจที่ได้ฝึกฝนดีแล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นเป็นที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันอุดมสูงสุดถ้าผู้ใดยึดอันนี้เป็นที่พึ่ง แล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนี่พระองค์ทรงตรัสว่าอย่างนี้แต่เราก็เชื่อแล้วก็พยายามปฏิบัติตาม เราจะได้ความสุขความเจริญ